สิมาปลูกผักชีค่ะ อันนี้เป็นผักชีที่เฮาบ่มเมล็ดไว้ เอาแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง แล้วทีนี้เอามาใส่ห่อผ้าแล้วก็บ่มไว้ 3 คืนค่ะ สิงอกประมาณนี้ อย่าให้ฮากมันยาวเด้อ ถ้าฮากมันยาวแล้วมันสิเอาออกจากผ้ายากค่ะ มื้อนี้เฮาไปปลูกผักชีกันค่ะ นี่เป็นกระถางที่เฮาเตรียมปลูกผักชีค่ะ สิปลูกใส่ในกระถางใส่กะละมังนำค่ะ รดน้ำก่อนค่ะ เฮาก็สิมาจับลงจั่งซี้ค่ะ บ่ได้โรยค่ะ ย้านมันถี่เกินไป จับวางๆ จั่งซี้ค่ะ จับวางเว้นระยะห่างพอประมาณนะคะ อาจสิช้าแหน่ เสร็จแล้ว เฮาก็สิมาเอาพีทมอสกบหน้าค่ะ พีทมอสนี่เป็นวัสดุเพาะกล้า วัสดุเพาะกล้าค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิมาเอาฟางคลุมค่ะ เอาฟางคลุมบางๆ ไว้ก่อน บ่ได้ตัดฟางเนาะ เป็นระโยงระยางจั่งใดดอก ใส่บัวรดน้ำอีกเทื่อหนึ่งค่ะ รดน้ำให้ชุ่มจักหน่อย เบิ่งต้นผักชีอายุได้ 7 วันค่ะ งอกดีขนาดเลย นี่ งอกว่าแม่นทุกกระถาง นี่ อุ้ย งอกดีคัก แต่เบิ่งแล้วต้นเป็นยืดๆ แหม มาเบิ่งความคืบหน้าของผักชีค่ะ ตอนนี้แตกใบจริงออกมาสองสามใบแล้วค่ะ นี่ ผักถืกแสงแดดอ่อนๆ จั่งซี้ เนี่ย สดชื่นขนาดเลยค่ะ อันอยู่ในกะละมังนี่สิงาม นี่ แต่ว่าอยู่ในกระถาง อันสองต้นสองกระถางนี่สิบ่งามค่ะ คือบ่คือหมู่ เนี่ย บ่ส่ำหมู่เลย เป็นเพราะอิหยังหนอ น่าสิเป็นเพราะดิน ดินที่ซื้อมา ดินถุงที่ซื้อมาน่ะค่ะ ปลูกของบ่งาม อาจสิผสมหลายไป มันเลยงามบ่ส่ำหมู่ น่าสิเป็นนำการผสมดินน่ะค่ะ เลยบ่งามเลย ส่วนอยู่ในกะละมังนี่สิบ่ได้เอาดินที่ซื้อมาผสมค่ะ ผสมดินจากสวนเองเลย มีแกลบ แล้วก็มีดินจากสวน แล้วก็มีปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยขี้งัว ก็เลยงามค่ะ มาเบิ่งกระถางนี่ค่ะ อันนี้ปลูกก่อนค่ะ ใกล้สิพอกินแล้ว กำลังงามเลย ใส่ปุ๋ยไปให้เทื่อเดียวค่ะ ใส่ปุ๋ยเคมี เดี๋ยวสิมาใส่รอบสองนี่สิใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ต้องใส่ปุ๋ยเคมีกระทุ้งให้เพิ่นงามก่อน ใส่เทื่อเดียวค่ะ ปุ๋ยเคมี นอกนั้นก็สิใส่ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยมูลไส้เดือนเอาค่ะ นี่กำลังงาม มาอัปเดตผักชีค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ปลูกใส่ในกะละมังไว้ ใส่ในกระถางไว้ งามได้ส่ำนี้ โอเคแล้วค่ะ พอใจแล้วส่ำนี้ งามคักเติบ แต่ก็บ่ทันพอกินค่ะ ต้นยังน้อยๆ อยู่ ใบเขียวดีขนาดเลย ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนไป นี่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักปลา น้ำ EM เอารดสลับกันไปค่ะ นี่ โอ้ย งามคัก ชื่นใจแล้วส่ำนี่ ส่ำนี่ก็กินบ่ทันค่ะ เบิ่งซุมรุ่นก่อนๆ ก็สิเริ่มโทรมไปแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่ากระถางเพิ่นน้อยไปหรือเปล่าก็บ่ฮู้ค่ะ สารอาหารบ่เพียงพอ ให้อาหารเพิ่นบ่เพียงพอ อันนี้ว่าสิลองจับแยกขยายใส่กล่องโฟมเบิ่งค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด แยกเป็นต้นเป็นต้นไป โอ้ย ผลงาน เบิ่งแหน่ งามคักค่ะ เป็นตาออนซอนคือหยังนี่ การให้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เฮาก็สิให้น้ำประมาณ 10 ลิตร แล้วก็ใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ 200 มิลลิลิตรล่ะค่ะ หรือว่าแก้วน้ำหนึ่งนะคะ ก็เอาราดรดไป สลับกับน้ำ EM น้ำ EM นี่ก็ใส่ส่ำกันค่ะ บัวรดหนึ่งก็ใส่แก้วหนึ่ง แต่ว่าน้ำหมักปลานี่สิค่อนข้างสิเค็มค่ะ ก็ลดปริมาณลงน้อยกว่านั้นค่ะ ใส่จักครึ่งแก้ว บัวรดน้ำหนึ่งใส่ครึ่งแก้วค่ะ สรุปแล้วจักแม่นงามย้อนหยัง ทั้งสามอย่างเลยค่ะ เอารด ซอยกัน เฮ็ดให้พืชผัก เฮ็ดให้ผักชีของเฮางาม ชื่นชมในผลงานเจ้าของ ภูมิใจคักค่ะ เบิ่งแหน่ เขียวดีดี อีกจักหน่อยก็จะได้เก็บไปกินแล้วค่ะ อันรุ่นก่อนนั้นเก็บกินได้ละละ ค่อนข้างจะโทรมแล้วรุ่นก่อนนะ ฟื้นฟูบ่ไหวแล้ว เพราะว่ากระถางเพิ่นน้อยเหลือเกินค่ะ สารอาหารอาจสิบ่เพียงพอค่ะ นั่นเริ่มโทรมแล้ว ถังสีน้ำเงินนั่นคือเป็นถังน้ำหมักปลาของเฮาค่ะ นี่ หมักไว้ประมาณ 2 ปีแล้ว แล้วก็สิเอามาเจือจางใส่กับน้ำเปล่าค่ะ เอารดพืชผักของเฮาในสวน เฮ็ดให้พืชผักของเฮางามจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ เขียวดีจั่งซี้ล่ะค่ะ